สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ คลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมไปชมวัวลูกผสมนะครับเกิดจากแม่ไทยพื้นบ้านนะครับนี่เป็นไงครับ สีครับเข้มข้นมากครับตัวนี้ครับ นี่ ตัวนี้นี่เป็น ลูกสาวโกเฮงครับ SD สองสี่ นะครับ SD สองสี่ ครับ นี่ผลงานโกเฮงครับ เกิดจากแม่ไทยพื้นบ้านครับ ดูครับ นี่ครับ ผลงานโกเฮงครับนี่ เป็นไงครับสีครับดูครับ โกเฮงนี่เป็นลูกทูบโดเก้าสามสามนะครับ แม่นี่ เอส เค น่าจะหกห้าเจ็ดหรือเปล่าครับนี่ SD สองสี่ ครับโกเฮงครับ ผลงาน นี่ลูกสาวโกเฮงครับ ดูครับโบ๊ทเข้มๆครับมาดีครับดูแม่ครับ ดูแม่กับลูกครับ นี่ยังไม่ถึงเดือนแล้วครับนี่ ดูครับ ดูแม่ครับ <laughs> คนละเรื่องครับดูครับ ดูสีครับ ลูกสาวโกเฮง นี่เป็นไง แม่นี่ไม่มีชีสเลยครับไม่มีสะดือเลยครับ ดูไม่มีโบ๊ทด้วยครับ แต่โกเฮงเอาอยู่ครับตัวนี้ครับ นี่ มีสะดือด้วยครับดูแข้งขาสีโบ๊ทมาเลยครับ โอ้โห คนละเรื่องครับแม่กับลูกครับ แม่ไทยพื้นเมืองครับไม่มีเครื่องดำสะดือไม่มีครับดูครับ คนละเรื่องครับดูแม่ครับนี่ดูแม่ครับ แม่สี แบบนวลๆนะครับดูครับ นี่เป็นแนวทางอีกตัวอีกช่องทางครับนี่ โอ้โหสวยครับ ท่านใดที่เข้าแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ ผลงานโกเฮง SD สองสี่ เราไปอยู่กับแม่เทียบกับแม่ครับนี่ ไป ไป ไปยืนเปรียบเทียบแม่ก่อนเร็ว ดูครับ ดูแม่กับลูกครับ อืมคนละเรื่องครับครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับให้เป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์มครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางพัฒนาสายพันธุ์วัวครับกับ วัวลูกผสมครับนี่ ครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ